ดุดันไม่เกรงใจใคร สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เป็นจังหวะที่โอ้โห เป็นนาทีระทึกนะครับ กับเกมการแข่งขันระหว่างคุรุเบะกับโทเร ซึ่งต้องบอกว่ายิ่งนานวันเข้านะครับ ทีมคุรุเบะยิ่งเล่นเข้าขากัน ในขณะที่บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์เนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆนะครับ เป็น best score เป็นทุกอย่างให้กับทีมคุรุเบะแล้ว และก็นำมาซึ่งแต้มนี้ครับ เป็นแต้มที่บีมเนี่ยรู้สึกว่ากรรมการจะตัดสินแบบ อื้อหือ ช้าไปหรือเปล่าจ๊ะ เจ้าตัวก็กำลังจะเดินเข้าไปหากรรมการนะครับ แต่ว่าถูกบาผู้เล่นสาวตุรกีที่อยู่คุรุเบะด้วยกันเนี่ยห้ามเอาไว้ซะก่อน โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใคร ตัวแม่มาเอง แอดมินชอบมาก แอดมินชอบอะไรแบบนี้ ถ้าพิจารณาเหตุและผลนะ ก็คือบีมแบบรู้สึกว่ากรรมการเนี่ยจับฟาวล์คุรุเบะบ่อยมาก ทีนี้พอถึงตาโทเรก็ โอ้โห เป่าช้าจังเลย กว่าจะเป่าต้องแบบ action แสดงอาการถึงจะเป่าให้นำมาซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานของบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ได้นะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย มีอีกแล้วอีกไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ